ลูกหลานที่รักทั้งหลายตอนนี้เรื่องจุ่ลยังไม่จบเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระขึ้นสิบห้าคำวันอาทิตย์ที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบขอโทษวันที่สิบสิงหาคมทศสองพันห้าร้อยสามสิบเป็นวันหยุดทั้งฝ่ายฆ่าวาดและฝ่ายพระนั่นหมายความพระวันนี้ก็หยุดเที่ยว เพราะเป็นวันสังฆกรรมโนโบสดก็ไหา้ก็หยุดทําบาปสร้างความดีคือบุญในเมื่อจุลัยเอกจะโลกพระสุกก็คิดในใจว่าจะไปโลกไหนดีเรียกับโลกจมพูดีท่านมองมาทั้งโลกจำพูที่สาลาเห็นว่าคุณยา่าคุณยายคุณปู่คุณตาและคุณแม่ทุกคนกําลังนั่งเจริงกรรมฐาน บางท่านก็นั่งตรงจริงกรรมฐานบ้างบางท่านก็นอนภาวนาบ้างบางท่านก็นั่งโยกไปโยกมาบ้างบางท่านก็กรนภาวนาบ้างบางท่านก็ละมือภาวนาบ้างก็มีความรู้สึกว่ายังไม่เด็กเพราะจุลัยขึ้นมาโลกพระสกตั้งแต่เวลาหลังจากหกโมงเย็นมากว่ามองไปก็ยังไม่ดึก ไฟฟ้าก็จะสว่างคุณแม่ก็จะนั่งคู่กับกรูปรังเขาจุไรหรือหน้าพระพุทธรูปจุไรก็ไปนั่งกับมาถฐานควบกับคุณแม่ใกล้ใกล้กันท่านนี้พ่ออะไรเพราะรว่าถือว่าคุณแม่เป็นครูถ้ามีอะไรข้องใจก็ถามคุณแม่ได้คุณแม่ก็ดีแสนดีลูกต้องการรู้อะไรแม่บอกได้ทุกอย่าง ก็รู้ความว่ามามองเห็นก็นแม่ยังไม่เลิกการเจริญกรรมฐานก็เข้าใจว่ายังไม่ด็กถ้ายังไม่กลับลงไปยเยี่ยวดวงดาวอื่นต่อไปก็คงจะไม่เป็นไรเธอก็มองขึ้นไปวันนี้เวลานี้อยู่ที่ดาวประสุขเราจะไปดาวพระเสาดีไหมก็คิดว่าถ้าไปดาวพระเสาก็ต้องย้อนกลับไปอีก ย้อนกลับไปใกล้กับดวงดาวดวงดาวพุธแล้ขึ้นไปทางด้านเหนือเฉียงไปด้านเหนือจึงเจอดาวเสาตรงกับดาวพุธแล้วก็คิดว่าเรื่องดาวเสาถ้าเราไปดาวเสาก็ยังมีหลายดาวที่ใกล้ใกกันน่าจะไปแต่ดาวที่มีความข้องใจอยู่ดาวหนึ่งนั่นคือดาวดวงเล็ก ถ้าเห็นจากดาวประสุกแถ้วท่าอยู่ที่โลกชมพูมองไปที่ดาวประสุกด้านเหนือขึ้นไปดาวประสุกเห็นดวงดาวเล็กๆดวงหนึ่งหรือปรีหรือปรีไม่โตนักดวงดาวลูกนั้นถ้าดำมองจากดาวประสุกก็ใสสว่างมากเป็นพิเศษเธอก็สังเกตเห็นนี่รูใจมันเป็นสุขเพราะดาวดวงนี้น่าจะมีสิ่งที่มีชีวิต เพราะใช่กำลังตาเป็นทิพย์หรือใจเป็นทิพย์เห็นว่าสิ่งที่มีชีวิตมีอยู่มากและดาวดวงนี้ไก,กลาจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวประสบแต่ว่ายังอยู่ในเขตแสงของดวงอาทิตย์อีก็คิดว่าถ้าเราไม่ไปเวลานี้ถ้าเราไม่กลับไปเวลานี้จะไปโดนดาวดวงนั้นคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไรคงไม่ดึกนักที่เราจะกลับไปโลกมนุษย์หรืโลกทมโพ เื่าตัดสินใจอย่างนี้แล้วจะนึกถึงบารมีระองค์สมเด็จพระประที่แก้วคือพระพุทธเจ้าพระประเจพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายเทวด,ดาและพรหมทั้งหลายตลอดท่านผู้มีคนคิดว่าดวงดาวดวงนั้นอยู่ที่ไหนขอบารมีระองค์สมเด็จไปจอมไตรเป็นต้นได้โปรวดดววูบรรดาให้ลูกได้มีโอกาสไปที่ดวงดาวตนน้นเถิด พอตัดสินใจเพียงเท่านั้นเธอก็ลอยข้าไปใกล้ดวงดาวดวงนั้นทันทีด้วยกำลังก็แสจิตลูกรักและลูกหลานทุกคนต้นจะไม่ว่าจิตมีสภาพไม่ช้าถ้าคิดจะไปที่ไหนคิดอะไรถึงเมื่อนั้นคราวนี้เธอก็มาลอยอยู่ได้าใกล้ดวงดาวที่มองเห็นเล็กๆแต่เข้ามาใกล้จริงๆดวงดาวดวงนี้ก็ไม่เล็ก จะว่าเล็กกว่าดาวพระศุกร์ก็เล็กกว่านิดหน่อยเท่าเท่ากับดาวชมพูทั้งโลกชมพูโลกมนุษย์ตัวนี้ <c oughs> มองไปทีดาวดวงนี้ไม่มีหัวโลดนเหมือนดาวพระศุกร์รอบรอบดาวมีพืชทนดัญญาหารมีมาหาสมุทรกว้างขวางมากมีเกาะมีแก่งความหนาวก็ไม่มากความร้อนก็ไม่มาก <c oughs> ด้านใดที่ถูกราทิตย์ก็มีความร้อนพอสมควรไม่ถึงกตะว,วันออกกลางเขาโลกตุมโพด้านใดที่มีความหนาวก็ไม่หนาวเยือกจนต้างเป็นน้ําแข็งรวมความวันดาวดวงนี้แปลกกดวงื่นแต่ก็มีการหมุนตัวคล้ายๆกับโลกสมโพูเธอมมองไปมองมาก็มีความรู้สึกแปลกใจ <c oughs> ว่าดาวดวงนี้ใหญ่ แต่สภาพการต่างๆนันมีความเป็นอยู่ดีมากก็อยากจะดูรอบๆพระดาวดวงนี้มีอะไรบ้างดูไปอันดับแรกเข้าไปเจ้าหาสมุทญ่ <c oughs> น้ำบางจุดน้ำสีเขียวบางจุดน้ำสีขาวเป็นสีขาวสีใสธรรมดาบางจุดน้ำสีแดงเป็นสีส้มรือก็แปลกใจ คิดในใจว่ามาหาสมุทรนี้คงมีแร่ธาตุที่ทำให้น้ำต่างสีก็แตกต่างกันแต่ว,ว่านั่นเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เด็กชั้นปฐมปีที่หนึ่งอย่างเธอจะเข้าไปรู้เรื่องวิทยาศาสตร์เธอไม่สนใจวิชาการวิทยาศาสตร์ให้เขินสนใจก็สนใจไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ มีความรู้มีความสามารถอย่างเดียวคือความรู้ของพระพุทธเจ้าที่แม่สอนและเป็นความรู้ที่ไม่มากพอช่วยตัวเองได้บ้างเล็กน้อยเท่านั้นแล่ก็มองไปในโลกนี้ดูสิ่งที่มีความสําคัญระดับแรกธรรมดาผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้เป็นตัวเล็กต่าตามตัวใหญ่ก็าตาม สิ่งที่สะดุดใจมากที่สุดก็คือเครื่องประดับเธอมองลงไปใกล้ถ้าไปใกล้พื้นดินลงความว่าสูงจากพื้นดินไม่เกินเหมือนฟิตลอยดูร,บรอบๆเพื่อความสะดวกเห็นทานหนักเลย่ก็เห็นชัดว่าในลานนั่งเล่นในสวนสาธาณะต่างๆก็ดีข้างถนนก็ดี หน้าบริเวณบ้านก็ดีรู้สึกว่าม้านั่งของเขาที่มีพนักพิงบางตัวมีพนักพิงบ้างบางตัวม้านั่งไม่มีพนักพิงบ้างบางตัวก็เป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมบ้างบางตัวเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยมพื้นผ้าบ้างกวมความม้านั่งทั้งหมดในประเทศนั้นๆทั้งหมดกวมความว่าดูไปรอบๆ เเขตประเทศมีประเทศนี้มีทหารประเทศนี้มีตำรวจประเทศที่มีการยืนยามประเทศมีการรักษาการมองดูแลประเทศนี่มีกองทัพประเทศนี้มีสลาว่าการต่างๆเธอก็แน่ใจว่าประเทศนี้ต้องมีเครื่องมือรบ ต้องมีการรู้จักเบียดเวียนซึ่งกันและกันพอสมควรที่ว่าพอสมควรเพราะว่ากองทหารดูไม่โตนักกำลังกองทัพที่ตั้งต่างๆไม่โตถ้าจะเทียบกับประเทศไทยตัวใหญ่ก็ขนาดกรมไม่ใช่ขนาดกองทัพทหารยามในที่ต่างๆก็มีเฉพาะจุดที่มีความสำคัญมีทรัพย์สินมากๆตำรวจก็มีไม่มาก มองไม่เขตียตำบนหนึ่งและสองตำหลจจะมีตำรวจไม่เกินสามคนนั่งอยู่เป็นจุกจกุบางรายก็เดินไปเดินมาอาวุธติกายของตำรวจเห็นมีกระบ,บองบ,างบาง้างวองสั้นๆติดเอวบางรายก็มีเป็นดาบปลายปืนแต่ปืนจริงๆตำรวจไม่เห็นมี <c oughs> ถ้าคิดไปทีโลกนี้ ถ้าว่าจะมีการทะเลาะวิวาทกันก็คงมีการไม่รุนแรงถ้าว่ายะนั้นตำรวจต้องใช้ปืนอย่างโลกมนุษย์ตำรวจมีปืนยังไม่ไหวดีไม่ดีเพร้ายมีปืนสำคัญกว่ารวงความตำรวจมีปืนเฉพาะที่ต้งใการจัดให้ <c oughs> พลายจัดร้ายจัดอาวุธได้ตามความชอบใจของตัว เรื่องความโลกมนุษย์มีความร้กาจมากกว่าโลกนี้มากความจริงโลกนี้ก็เป็นโลกมนษุษย์เหมือนกันเทก็ดูต่อไปที่ถนนล้นทางถนน้ทนทางสวยคล้ายโลกะสุขเห <c oughs> มือนกับโลกะสุขมีการติดต่อกันระหว่างประเทศในประเทศมีด่านแต่ด่านของเขาก็รู้สึกไม่เคร่งเครนะียดนัก ข้าไปแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่มานับคนแล้วก็มีคนส่งบัตรให้เจ้าท,ที่รับบัตรเข้าไปบันทึกแล้วก็ส่งกลับการบันทึกของเขาก็ไม่ได้เขียนถ้ามองไปที่รล้าย้สนามบินในประเทศอเมริกาเขาแยกแค่กระเป๋านนี้โผล่ตอนน้องก็ใช้ได้เลยเข้าใจว่าโลกนี้วิทยาศาสตร์ต้องเจริญมาก ธอก็มองดูต่อไปว่าโลกนี้ตอนปลายสุดจะมีความหมายอย่างไรหนาวมากไหมโลไเวลวจริงๆสัตว์ขนไม่ยาวมันโลกประสยคล้ายๆกับโลกมนุษย์แต่จุดที่เป็นน้ำแข็งปลายโลกไม่มีโลกทั้งโลกไม่มีแหล่งที่เป็นน้ำแข็งเลยในโลกนี้ถ้าอยากกินน้ำแข็งต้องกินน้ำแข็งจากโลง จะไปทุบต้องแข็งจาจมาหาสมุทรมากินไม่ได้แ้่โลกมนุษย์เรามีน้ำแข็งที่มาหาสมุทรปลายโลกตันเหนือก็ไม่ทราบว่ามีใครเขาทุบมากินน้อเปล่าในเมื่อเธอเที่ยวไปตลอดสิ่งที่แปลกใจคือแพรวราก็ไม้หินเป็นที่สะดุดใจมากจึงได้ลงไปที่พื้นดินในที่แห่งหนึ่ง ในที่แห่งนี้รู้สึกว่าเป็นประเทศที่มีความเจริญมากมีโรงงานเยอะและก็มีรโรงงานสําคัญมีบุคคลฝากไฟคําว่าฝากไฟจะก็ไม่เกินคนเท่าประเทศไทยคนมากกว่าทุกจุดแต่จุดนี้ก็ไม่มีแออัดจากประเทศไทยไม่เหมอนในกรุงเทพ <c oughs> มีเส้นทางเขาโปร ที่อยู่ดีคนนั่งรถนั่งเรือก็โปร่งโปรงดแบบส,สบายสบายมาดูเครื่องแต่งกายของคนทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะหาแหวนทองคำประดับสักวงหนึ่งก็ไม่มีจะมีสร้อยสักเส้นหนึ่งก็ไม่มีเพชรนินยินดาไม่มีติดตัวเธอก็เลยสงสัยว่าประเทศนี้คงมีนักจี้นักตนมาก คนจะไม่กล้าเครื่องเพชรม,ม,มาติดตัวติดตัวถ้าต้องคํามาติดตัวก็วดีไม่ดีก็จะถูกจี้ถูกร่มถูกฆ่าตายก็ได้ได้คิดไปแล้วก็แปลกใจอีกที่ตำรวจนานๆจะเห็นสักคนคิดว่าถ้ามีนักจี้นักกลนมากต้องเห็นตำรวจมากๆนี่ก็ไม่มีในสุดเธอแปลกใจอย่างนี้ก็ลงไปที่พื้นดิน ไปที่มาหินแปลว่าเป็นระยับมานั่งทุกตัวแพรวพราพเหมือนกันตัวอาหารทุกตัวแพรวพราพเหมือนกันตั้งแต่ที่ตั้งจากพื้นดินมาก็มีแต่แปลวราเป็นแก้วก็คิดในใจว่าเขาคงจะงเอาแก้วมาทำโต๊ะเอาแก้วมาทําม้านั่งแล้วแก้วมาประดับหินไปดูแล้วจริงๆบรตตวเออใจาหายว่า ที่ใจหายไม่ใช่อะไรถ้าเป็นประเทศไทยรัวกันตายไม่กล้าวางไว้นั่นคือเพชรเขา,าเพชรมาติดม้าหินเพชรมาติดโตมันเพชรจริงๆมองดูว,ว่าแพรวมองดูทีมันเพชรอย่างเดียวเพชรรัเสเซียเพราะว่าในประเทศไทยก็ดี ประเทศเอื่นก็ดีก็บอกวเวลานี้เพชรรลเสเซียสวยกว่าเพชรธรรมดามองไปแล้วก็รู้สึกว่าใสากว่าเชรรัเสเซียมีน้ำเล็กกว่ามีประกายสูงขึ้นมองเข้าไปลึกๆเหมือนแสงลุง่งก็เข้าใจว่าไม่ใช่เชรรัสเซียแน่ลึกในใจว่าเราจะปรึกษาคใครนะเวลานี้ถ้าแม่มาด้วยจะได้ปรึกษาแม่ แม่จะได้บอกว่ามันเพรจริงหรือเพรปลอมพอนึกว่าถ้าแม่มาด้วยเจตปริศาแม่เพียงเท่านั้นก็ปลายกดได้ยินเสียงคุณแม่บอกดูไลูกรักแม่มาแล้วจ้ะดูไลดินเสียงมองเห็นแม่ก็ตกใจถามว่าคุณแม่มาเมื่อไรเจ้าค่ะแม่ก็ตอบว่ามาแม่มาพร้อมๆกับลูกที่ลูกไปเที่ยวดาวพฤหัสแม่ก็ไปด้วยแม่อยู่ข้างหลัง โลกมาดาวดาวนี้ลูกู้จักไม่ว่าดาวอะไรโดไรก็บอกก็ไม่รู้จักแม่บอกว่าอันนี้เขาเรียกดาวจามอนโดลไรถามว่าจามอนแปลว่าอะไรแม่ก็ตอบว่าแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจําชื่อไว้แล้วกันว่าเขาเรียกว่าดาวจามอนทราบว่าจามอนนี่ไม่แน่ว่าจะเป็นภาษาบาลีภาษาไทยก็าาไม่ใช่อาจจะเป็นภาษาของเขา แต่่าะธานักวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยเปลี่ยนชื่อใหม่ตามใจนักวิทยาศาสตร์เราเข้าใจถึงว่าโลกจามอนก็แล้วกันแต่ว,ว่าดาวจามอนอะไรถามว่าความร้อนก็ดีความหนาวก็ดีไม่เหมือนกับโลกอืน่นแม่ก็เพราะว่าดาวดวงนี้อยู่ไกลพระอาทิตย์มากแต่ว่าอยู่ในเขตส่องแสงพระอาทิตย์ <c oughs> จะให้ความร้อนจะไม่มากความหมุนเร็วกว่าโลกชมพพของเรา และได้ความเย็นก็ไม่มากเกินไปเหมือนกันจดลยยังถามแม่ว่าแก้วที่ไปดับโต๊ะเขาใช้แก้วหรือใช้เพชรถ้าจะเป็นเพชรเป็นเพชรลัตสีโรอเพชรแท้แม่ก็บอกว่าลูกคนจะใช้กําลังใจหลังจงจําไม้ว่าถ้าอนอะไรสงสัยให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทันที ถ้าน,นึกถึงพระบจ้ถาถ้าถามแล้วแก้วสิ่งทั้งหลายตอนนี้คืออะไรท่านจะบอกอะวรจก็อดใจนิดหนึ่งนึกถึงว่าพระเจ้าก็เกิดความรู้สึกว่าแก้วก็ดีและเพชรก็ตามดีนี่เป็นเพชรจริงๆเป็นเพชรน้ำหนึ่งยิ่งกว่าเพชรในมนุษย์โลกมากมีความใสมีประกายสวยกกันมากมีรูปจัดสีสวยและเป็นเร่าแต่ว่าทําไมคนโลกนี้จะเ,เพชรมาประดับหิน เขามารองนั่งบ้างรองอาหารกินบ้างน่าแปลกแม่ก็บอกว่าโลกนี้เขามีความสีวิตไรมากเห็นว่าเพชรเป็นของไม่มีค่าแต่สิ่งที่มีค่าเหมือนกันทุกโลกนั่นก็คือทองคําทองคําเขาต้องการแต่ชาวโลกนี้เขาไม่ต้องการประดับด้วยทองคำเียงว่าเอาทองคําไปใช้แลกกันก็แลกกับของ แม่ก็พาจูไ่เดินมาคือเดินเหนือผิวดินลอยๆมาถ้าเดินจริงๆมันช้ามาที่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นมีต้นไม้ต้นหนึ่งมีใบคล้ายๆใบโพแต่นราสีที่เขาเขียนเขาเขียนว่าต้นจิกจิกจอจางสีกอไก่ต้นจิกแต่ดูใบแล้วไม่เหมือนจิกในโลกชมพู เป็นจิตของเขาก็แล้วกันต้นใหญ่มีเปลือกขาวคล้ายนโพแต่ว่ามีทรงสูงกว่าต้นโพตรงกลางมีช่วงเปล่าขึ้นไปประมาณห้าสายเป็นเปล่าใหญ่มีใบที่ยอดตรงกลางไม่ค่อยมีใบมีสาขาแต่สวัยเอาด้านเจ็ดด้านมีใบหนามากมองแล้วคล้ายฉัดธจก็มีความรู้สึกในใจว่า ต้นไม้นี้สวยเขาเรียกว่าโลจิกที่นั่นก็มีไม้หินเธอกับแม่ก้านั่งลงพื้ไม้หินข้างหน้าของเธอเป็นโรงงานที่มีความสําคัญเขาเขียนว่าโรงงานปรมาณู็นโรงงานวิทยาศาสตร์ในขณนะนั้นเธอมองดูหญิงและชายที่เดินออกมาจากโรงงานบ้างมาจากที่ทําการต่างๆบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าคนทุกคนไม่มีแม้แต่แหวงขี้นบะดับเหมือนกันหมดตามที่เห็นก่อนไม่ผิดแต่ว่าสิ่งที่มีติดตัวก็คือนาฬิกาบางคงก็ใช้นาฬิกาข้อมือบางคงก็ใช้นาฬิกาติดอกเสื้อบางๆคงไม่ใช่นาฬิกาไขาลานบางคล้ากระดาษแต่มีเลขบอกนาทีวินาทีเสร็จบอชั่วโมงเสร็จของเขาแปลก ที่ติดก็มือก็บางๆสายก็เล็กๆไม่ใหญ่เหมือนพวกเราแต่ว่าหน้าตัดแพรหน้าตัดแพรวเปามกระกายไฟฟ้าเลขที่ขึ้นกับแพร์เสวยมากกรมความวิทยาศาสตร์ที่นี่เขามีความเจริญมากมองดูแลแ้วแว่จะบอกว่าอยากดูอะไรข้างในไหมะไรก็บอกว่าอยากดู แม่ก็บอกว่าที่เรานั่งอยู่นี่นอกกำแพงเมืองนะคนเดินผ่านประตูมานั่นคือกำแพงเมืองในเขตนั้นมีระบบวิทยาศาสตร์มากเหลเือเกินทีบอรว่าอยากจะเข้าไปเห็นก็เข้าไปในเขตนั้นไปดูอุปรกรณ์วิทยาศาสตร์เครื่องใช้วิทยาศาสตร์ต่างๆก็ทําทสวยสดสดงามมากรองความเครื่องจักรกลต่างๆมีผิดแผกแตกกรโลกนั้นเยอะ เขาสีวิลไยมากมายไปดูรถที่เขาขึ้นกันเห็นรถไม่มีสายไฟฟ้าโยแต่ก็ไม่มีเครื่องมากรถคันใหญ่ๆมีเครื่องปุกลุกนิดเดียวขับเคลื่อนได้รวดเ,เร็วที่ก็แปลกใจเมื่ถามแม่ว่านี่เขาทำด้อะไรแม่ดอกบอกว่าเครื่องยนต์ต่างเขาใช้รังสีกับเคลื่อน เขาไม่ใช่จักรกลกลับเครื่องอย่างของเราแม่ก็พาดูยานพนะอันหนึ่งกลุ<อ>่มยานพาหนะเป็นลายกว้างมากเป็นเศษยานพานะมีหลายรูปแบบรูปแบบหนึ่งมีสภาพเหมือนจานซ้อนจานจานข้างบนมีสภาพเหมือนหมุนได้แค่ปีกหมุนมีเหลือมมีเหลือบลมและจะมีท่อเบื้องหลัง มีท่อดูดเบื้องหน้ามีท่อพ่นออกเบื้องหลังเธอมองแล้วก็แปลกใจถามแม่วันนี้อะไรแม่บอกว่าที่เขาเรียกว่าจานบินแล้วไปดูยานภายในหนึ่งมีรูปร่างคล้ายเรือในทะเลแล้วด้านล่างมีเท่าที่วางคล้ายเครื่องหอไม่มีล้อลงปั๊บจู่ปุ๊บตรงนั้นไม่ต้องวิ่งไปเธอก็ถามแม่ว่านี่อะไรแม่ก็บอกว่านี่เป็นยานอาวกาศเหมือนกัน แต่รูปร่างใหญ่มากพี่พี่หลับที่นอนสบายบางหรือบางลูกก็มีสภาพคล้ายเครื่องบินแต่ก็ไม่มีพัดจะว่ามีไอพ่นอย่างเครื่องเจ็ตล่าวก็ไม่เหมือนกันสภาพต่างๆเขาเล็กหมดเครื่องเขาแต่ตัวใหญ่แต่ได้เครื่องเข้าไปดูมีความสุขมีความสบายมากเมื่อเข้าไปในที่นั้นก็มาเข้าดูจานบินจานบินก็มีที่นั่งหลับที่นอนที่กินที่ ที่ถ่ายจะรับปัสสาวะพบทวนบริบูรณ์ที่นั่งที่ไหนนั่งได้นอนได้เดินเล่นได้สบายบายกว้างขวางมากรวมความโลกนี้มีความสีบีไหลมากขณะที่เดินท่องเที่ยวไปในยานต่างๆช่งความงามของยานช่องอุปกรณ์เครื่องใช้ก็เจอชายคนหนึง่งชายคนนี้ท่าทีเป็นนักวิทยาศาสตร์มีเครื่องอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ติดมือมา ล้วมีลูกน้องหิวของกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าเล็กๆเป็นระบบโจดต่าตาเดินมาด้วยเมื่อเขามาเจอสองแม่ลูกเขาก็ตกใจเขาถามว่าเธอเข้ามาได้ยังไงในที่นี้ประตูก็ปิดลงกรอนใส่คุญแจแน่นหนามากแม้แต่หนูก็เข้ามาไม่ได้เธอเป็นคนเข้ามาได้ยังไงสองแม่ลูกก็ตอบว่าฉันเป็นโลกชาวโลกชมพู สิ่งต่างๆที่ปิดบังไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์กับชาวโลกุกโพวชาวโลกตะโพว์ตั้อยากจะเข้าไปที่ไหนไปได้ทุกแห่งก็บอกว่าที่นี่มีรังสีมากดูแต่ฉันสิฉันมานี่ยังต้องมีก้อนประเภทน,นี้ตัวมาเขามีแท่งเหล็กแก่แท่งหนึ่งโตประมาณกว้างหนึ่งนิ้วพุทธยาวสองนิ้วพุทธเขาห้อยคอติดมาทั้งสองคนในสภาพเหมือนกัน เขาตอบว่าแร่ประเภทนี้เป็นแร่วิทยาศาสตร์ผสมแล้วสาธารังสีเข้ามาทั้งตัวแร่นี้จะผลักออกไปไม่ใช่ดูเข้ามาจะไม่มีอันตรายแต่ชีวิตแต่เธอสองคนเข้ามาที่นี่ไม่มีแร่ทำไมจะไม่มีอันตรายแมูุ่อยารก็ตอบว่าฉันกับลกูกเป็นชาวพุทธศาสนาในเมื่อพระพุทธเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างาทำอันตรายไม่ได้ เขาถามว่ามาได้ยังไงเขาถามว่าโลกที่เธออยู่ไหนถ้าแม่ลูก,กชี้ดูด้ตอนนั้นโลกของเราเกือบจะมองไม่เห็นริบปรีมากเหลือเกินเล็กมากมีแสงสว่างน้อยกว่าโลกเล็กๆที่เราเห็น,ยนอยู่ในเวลานี้เรามองในเวลานี้จะโลกเราเห็นโลกนี้เล็กยิบริบรี่ถ้ามองจากโลกนั้นมาดูโลกมนุษย์จะริบปรีมากกว่านั้นเขาทั้งสองก็ตอบว่าหอกมา เาถามว่าการเหาะใช้ระบบวิทยาศาสตร์แบบไหนที่มาได้ตัวกกเราทั้งสองแม่ลูกก็บอกว่าไม่ใช่เป็นหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่พุทธศาสนาไม่ใช่วิไม่ใช่วิทยาศาสตร์เป็นหลักสูตรพุทธศาสนาพระเจ้าสอนพอฟังคำพระเจ้าเขาก็แปลกใจแม่กระถามว่ายานพานมีอาวุธมีไหมเขาก็ตอบว่ามีเวลามเหลือหนึ่งนาทีก็ควาลลกรักพอรัะความ ก็ไปดูอาวุธอาวุธของเขาแปลกใช้รังสีใช้แสงพ่นไปเล็กก้อนใ,นใหญ่ถูกแฟบเดยนลายทันทีเขาบอกอาวุธประเภทนี้มีไว้ป้องกันโลกสูโตตะวันออกว่ามีความแยนตะพานมาก <c oughs> ชอบรังแกมนุษย์ชอบรังแกสัตว์ชอบรังแกยานพาหนะในโลกชมโพฉันก็เคยไปเที่ยวโลกชมโพ เขาชี่มาที่โลกชมพูก็บอกว่าจากที่นั่นมาโลกชมพูเขาใช้เวลาสิบชั่วโมงของประเทศไทยถ้ารู้เวลาของไทยรู้เวลาในโลกนี้ก็ใช้เวลาสิบชั่วโมงมาถึงมาสิบชั่วโมงกลับสิบชั่วโมงเป็นนั้นว่าลูกหลานที่รักทุกคนเวลามันหมดก็คงว่าตัวเท่านนี้เขาเขาถือว่าแม่แลโลกทั้งสองต่างคนต่างพางกับโลกชมพู ก็ป็นน้หมดเวลาพอดีขอความสุขสวัสดิ์ีพัฒนะมงคลสมบูรณ์บนผลจงมีแต่ลูกลักหลานรักทุกคนสวัสดี